ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะ ไปได้ ผลไม้อันนี้มา ไม่รู้ลูกอะไรไม่เคยกิน เห็นว่ามีพริกเกลือด้วยก็น่าจะเปรี้ยว ถามแม่ค้าแล้วแม่ค้าบอกว่าเปรี้ยวลูก ก็เลยซื้อมา ยี่สิบบาทนะคะ ไม่รู้ลูกอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะลองกินเลยนะ ข้างในมันเป็นยังไง <laughs> แกะเลย อุ้ย สีเหลืองเหลือง เป็นวุ้นวุ้น โอ้ยไม่วะ ที่ภาคใต้ยังไม่เคยกินเลยค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าภาคใต้เป็นผลไม้ของที่ไหนเนี่ย ยังไม่เคยกิน หืม กัดไปถึงมีแต่เมล็ด เม็ดมันเป็น อืม อืมแบบแรงออก เม็ดมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะ มันก็จะเป็นแบบ วุ้นๆ ดูดเข้าไปแล้วก็ผสมกับ พริกเกลือ แซ่บ เม็ดมันเป็นอย่างนี้ แซ่บหรี พริกเกลือแซ่บมาก จัดไป อืม ละลายในปาก แล้วเหลือเม็ดไว้นะ โอ้ยไม่เหลือเลย แซ่บ มันลูกอะไรวะ มันคือลูก อะไร ร้อยนะ ได้แรงออก อืม แซ่บ มันเป็นสีเหลืองๆนะ เหมือนเยลลี่เลย มัน กินกับพริกเกลือเสร็จแล้ว ละลายในปาก อืม ใครง่วงนะตื่นเลย พนักงานออฟฟิศ อันนี้ใช้ได้นะ มันคือลูกอะไรวะ จัด อืม ตอนไปซื้อไม่ได้ถาม แม่ค้านะว่ามันคือลูกอะไรถามเขาบอกถามเขาว่า เปรี้ยวไหมแค่นั้นว่าเขาบอกว่าเปรี้ยวลูกก็เลยซื้อมาเลย สีเหลืองอ่ะ มันดีตรงที่มัน พอใส่ปากแล้วมันละลายเข้าไปในปากแล้วมันเป็นวุ้นๆน่ะแล้วมันไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ เออไม่เสียวฟันนะ อืม มันคือลูกอะไรแป๊บนะ อยากรู้ว่ามันคือลูกอะไร ทางทางกูรูเดี๋ยว เกิล <coughs> ผลไม้ลูกเล็กๆเขียวๆรสเปรี้ยว เฮ้ย ไม่มีรส
กำลังแสดงรูปภาพที่ตรงกับคำค้นหา
ไม่มีรสเปรี้ยวในนี้โหยเอาใหม่ ผลไม้ ลูกเขียวๆรสเปรี้ยว ลูกอะไรวะ มันจะภาพอะไร อืม ได้เรื่องเนี่ย ผลไม้ลูกเล็กๆสีเขียว รสเปรี้ยวด้วย เออ
กำลังแสดงรูปภาพที่ตรงกับคำค้นหา
โอ้มาเยอะเลย เอ้ยนี่มาแล้ว เห็นหรือเปล่า ผลไม้อีสานบักค้อ อุ้ย มาเลยเป็นอย่างนี้ ไหนขอเซิร์ชดู ผลไม้ ผลไม้อีสานบักค้อ
กำลังแสดงรูปภาพที่ตรงกับคำค้นหา
อืม อุ้ย มีขายใน Lazada ด้วย ร้อยห้าสิบบาท แพงไปไหมอย่างกินยี่สิบบาทก็พอแล้ว เป็นอย่างนี้นะ บักค้อ ประโยชน์ของบักค้อคืออะไรคะ ไปดิ ค้อ เป็นผลไม้ป่า บักค้อผลไม้ป่าภาคอีสาน จะแรงออก พริกเกลือก็ได้แรงออก อืม โอ้ my god ลูกตะครอ เขาบอกว่าอุดมด้วยวิตามินซีแคลเซียมช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง อืม มีส่วนช่วยสร้างคอลลาเจน เนื้อเยื่อเอ็นกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนกันนะ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย และยังมีกรดอินทรีย์หลายชนิดที่เป็นประโยชน์ในด้านอุตสาหกรรมความงามโอ้ my god ถูกใช้ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิว ช่วยในเรื่องผลัดเพล <laughs> ผลัดเซลล์ผิวเออ สงสัยจะสวยแล้ว เอากินก็มากมากอีกจะสวยผลัดเซลล์ผิว อุ้ยเอามาทำอย่างนี้น่ากินมากเลยอ่ะ โอ้น้ำจิ้ม น่ากินอ่ะ วันเอิญนะ เอามาทำแบบนี้ มันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่เราไม่ต้องเคี้ยวแล้วแบบว่าไม่ต้องมันไม่เสียวฟัน มันจะแบบ ดูดดูดไปอันต้องมันรุบ รุบไปเลย เม็ดไม่ต้องกินนะ โอเค กินแล้วสวย สร้างคอลลาเจน <laughs> ไม่ได้เล่นเครื่องนี้นานแล้ว คุยกับสิริเดียว หวัดดีสิริ
หวัดดี ว่าไง
ไอ้ยะ ว่าไงกัน คิดถึงกันไหม
ฉันอยู่ที่นี่เสมอ อยากให้ช่วยก็แวะมา
ไอ้ยะ มันเซเว่นอีเลเว่นเดี๋ยวนะ งวดนี้ออกอะไรจ้าสิริ
เรื่องนั้นอาจจะยังอยู่นอกเหนือความสามารถของฉันตอนนี้
ไอ้ยะ เอาใหม่นะสิริงวดนี้ออกอะไรจ้า
ฉันพบข้อมูลในเว็บ
อืมสิริแอบบอกเราคนเดียวนะ บอกคนอื่นด้วยสิริ
อืม ไม่มีอะไรให้ฉันอ่าน
งวดนี้ออกอะไรจ้า
ฉันไม่เจอแอปนั้นเลย คุณต้องดาวน์โหลดแอปนั้นก่อน
หวยงวดนี้ออกอะไร
ฉันพบข้อมูลในเว็บ
พอเลย ไม่รักกันเลยนะสิริ
เถอะน่า คุณล่ะ ฉันล้อเล่น
ไอ้ห่าล้อเล่นหรอกเหรอ สิริบอกหน่อยเร็ว
ไม่มีอะไรให้ฉันอ่าน
โอ้ยขยันจริงชัดสิริ สิริรู้จักบักค้อไหม
ฉันเจอข้อมูลในเว็บ
อืม สิริฉันสวยไหม
ฉันไม่ใช่คนหมกมุ่นเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกหรอก
ไอ้ยะ ฉันอ้วนขึ้นไหม
ฉันไม่มีร่างกาย
ถามว่าเราอ่ะอ้วนขึ้นไหม
สำหรับฉันแล้ว คุณดูดีที่สุด
<laughs> อุ๊ย มือไม้อ่อนเลยสิริยังชมกันซึ่งหน้านะ สิริเอาดีๆนะ งวดนี้ออกอะไร
เรื่องนั้นอาจจะยังอยู่นอกเหนือความสามารถของฉันตอนนี้
ทำไมสิริไม่บอกอ่ะ เร็วสิริอยาก เอาใหม่ดีๆ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
หวยงวดนี้ออกอะไร
ฉันไม่รู้หรอก ขอให้โชคดีก็แล้วกัน
เออเฮ้ย ขอบใจนะจ๊ะ
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า
พอเลยสิริ
เรื่องนั้นอาจจะยังอยู่นอกเหนือความสามารถของฉันตอนนี้
สิริรักฉันไหม
ฉันรู้แค่ว่าฉันชอบใช้เวลาอยู่กับคุณ
ไอ้ยะ สิริ สิริ พอแล้วเราไปแล้วนะบ๊ายบาย อะไรพอเลี้ยวอะไรเนี่ย
ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหน แต่คุณช่วยฉันได้ ไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว เลือกบริการหาตำแหน่งที่ตั้ง เลื่อนไปที่
พอเถอะ
และ
ลาก่อนนะสิริ
อย่ากดดันฉันสิ
โอ้ยอย่ากดดันกันสิ สิริ สิริกินบักค้อกัน
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหม
เฮ้ยสิริอะไรของสิริเนี่ย จะไปแล้ว บายบายนะสิริไม่บอกหวยอ่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
อืม ก็ดูแลตัวเองอยู่ตลอด บายบาย
ไว้คุยกันใหม่
เออโอเคจ้ะ ซีรีส์ บักค้อมาต่อค่ะ อืม แสบ ได้แรงอก จิ้มเยอะๆบ๊ายบายนะ กินแล้วจะสวยมันบอกงี้ใน Google อ่ะ ไปหากินกันนะ บ๊ายบาย อร่อยจริง